มาแล้วเข้าทุกคนเรามาฝึกความพยายามกันดีกว่านะ
ความพยายามอะไรเหรอพี่ฝน
นี่ไงความพยายามวิ่งขึ้นไปบนภูเขาสูง
ถามคำหนึ่งเลยได้เปล่า
<laughs> ถามเรื่องอะไรอ่ะ
เราจะวิ่งขึ้นภูเขาทำไม
<laughs> ก็นี่ไงเกมนี้ก็บอกว่าให้เรามีความพยายามที่จะสามารถวิ่งขึ้นไปบนภูเขาสูงได้นะ
แต่ว่าฉันวิ่งไม่ไหวแล้วนะพี่ฝนนะ
วิ่งไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วไม่ได้กินข้าวคลุกปลาทูมาด้วยวันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นเดี๋ยวก็ไปถึงยอดภูเขาสูงเองนะ
ทำไมฟังดูงงชอบกล
<laughs> เดี๋ยวก่อนเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ถ้าพวกเราพร้อมแล้วแล้วก็เราจะวิ่งขึ้นภูเขาสูงกันดีกว่า
อีกไกลเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่อีกไกลมากเลยแต่ไม่เป็นไรเราให้กำลังใจกัน
งั้นเพกนำทางเอง
ได้เลยนี่เลยพวกปิ๊กนายเนี่ยวิ่งเก่งมากเราจะให้กำลังใจพวกปิ๊กไปเรื่อยๆเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เหมือนฉันเห็นเครื่องบินเลย
จะมีเครื่องบินมาแถวนี้ได้ไงพี่ฝน
<laughs> ก็นั่นไงเครื่องบินอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีเครื่องบินได้ไงกันนะพวกเรา
มีเครื่องบินจริงๆด้วยพี่ฝนมีเพื่อนบางคนขับเครื่องบินขึ้นไปอ่ะ
เห็นมาบอกแล้วมีเครื่องบินแล้วที่สำคัญด้านหลังด้านพี่ฝนมองเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ
มองเห็นอะไรอ่ะ
มีรถด้วย
ทำไมเราไม่มี
<laughs> นั่นสิทำไมเราไม่มีรถหรือว่าเราจะต้องวิ่งไปบนภูเขาสูงแล้วเราถึงจะได้รับของรางวัลหรือเปล่า
แล้วทางข้างหน้าจะมีกับดักหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่ทางเดียว
ทางอะไรพี่ฝน
นั่นไงทางวิ่งขึ้นไปแล้วก็วิ่งขึ้นไปตลอด
นี่ทุกคนพี่เอกมีข่าวจะบอก
<laughs> มีข่าวจะบอกหมายความว่าไงอ่ะ
เหมือนกับว่าข้างหน้านี้จะมีลาวาด้วยนะ
มีลาวาเหรอ
นี่ไงพี่เอกอยู่ด้านหน้าสุดก็เลยมองเห็นข้างหน้านะว่ามีลาวา
มีลาวาได้ไงหรือว่าลาวาจะเป็นกับดักหรือเปล่าพวกเรา
นี่ให้พวกเราวิ่งขึ้นภูเขาไฟทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางแล้วลักษณะของก้อนหินน่าจะเปลี่ยนไปนะ
ต้องหลบดีๆนะถ้าลาวามาโดนเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ไงก้อนหินก็เปลี่ยนไปจริงด้วยน่าจะเป็นแมกมาหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนระวังตัวด้วยนะตรงนี้มีลาวาไหลลงมาด้วยอ่ะ
มีลาวาอย่างนั้นเหรอ
หลบไปทางขวาก่อนพี่ฝน
ทางขวา เดี๋ยวก่อนสิข้างหน้านั้นดูเหมือนกับว่าจะเป็นทางขาดนะพวกเรา
จะเป็นทางขาดได้ยังไงเมื่อกี้เราวิ่งขึ้นมาก็มีทางมาตลอด
ไม่ใช่ ลักษณะของภูเขาด้านบนนะเปลี่ยนไปเยอะเลย
หรือว่าเรามาถึงทางตันซะแล้ว
ไม่ใช่แล้ว นั่นไงเพื่อนๆเขาอยู่ด้านบนเขาไปทางไหนกันน่ะ
หมายความว่ามีทางที่จะอ้อมไปใช่หรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นตามพี่ฝนมาก็แล้วกัน
งั้นตามพี่ฝนไปน่าจะดีที่สุดนะนะทุกคน
ใช่ทางขวาทางขวา
ขวางั้นเหรอไปทางซ้ายดีไหมอะ
ทางขวาดีกว่าดูท่าทางแล้วทางซ้ายน่าจะมีลาวาอย่างเยอะล่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปทางขวาก็ไปทางขวา
มาเร็วเข้าทางขวามือน่าจะปลอดภัย
ฉันว่าข้างหน้ามีลาวาอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
นั่นไงเส้นทางทางขวาพอไปได้
จริงด้วยทางขวามีเส้นทางที่กว้างกว่าทางซ้ายนิดนึง
มาเร็วเข้านั่นไงเส้นทางที่เราจะต้องไปถึงภูเขาด้านบนได้อย่างแน่นอนแหละ
แย่แล้วทุกคนทางขาดแล้วล่ะ
ทางขาดอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีทางไปต่อแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมั้งทางไม่ได้ขาดไปยังพอมีทางอยู่
แต่ว่ามีแต่ลาวาล้อมเต็มไปหมดเลย
จริงด้วยแฮะงั้นทุกคนหยุดก่อนเร็วเข้า
จะทำยังไงกันต่อดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนไปสำรวจก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวโดนลาวา
ดูเหมือนกับว่าลาวานี้ไม่เห็นจะร้อนเลย
จริงด้วยอ้าวนี่ลาวาปลอม
ลาวาของปลอมเหรอ
ใช่เป็นแค่ภาพเฉยๆ
เดี๋ยวก่อนที่เราวิ่งไปวิ่งมานี่ทั้งหมดคือลาวาของปลอม
จริงด้วยไม่ร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ไม่ร้อนเลยสักนิดเดียวเพราะอย่างนั้นสบายแล้ว
จะทำอะไรต่อเนี่ยพี่ฝน
วิ่งไปเลย
ให้วิ่งไปเลยเหรอ
ใช่สบายแล้วแบบนี้วิ่งไปได้เลย
ฉันก็ว่าแล้วเชียวทำไมเพื่อนๆอยู่ข้างบนกันได้
ใช่เพื่อนๆวิ่งนำหน้าเราไปกันหมดแล้วในระหว่างที่เรากำลังหาทางไป
ถ้าเราวิ่งขึ้นมาตรงๆป่านนี้ถึงไปนานแล้ว
<laughs> จริงด้วยป่านนี้ถึงไปนานแล้วนั่นไงฉันเจอรถอ่ะ
เพื่อนๆขับรถขึ้นมาด้วยแล้วพี่ฝน
ใช่เพื่อนขับรถขึ้นมาได้หรือว่านั่นจะเป็นของรางวัลหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปให้ถึงเส้นชัยอย่างเร็วที่สุด
ดูก่อนนะดูเหมือนกับว่า ฉันเจอเส้นชัยด้านหน้าแล้วล่ะ
รีบไปเร็วเข้าทุกคนฉันอยากได้รถมาขับหนึ่งคัน
ตื่นเต้นชะมัดเลยเราจะได้รถแบบไหนกันนะ
แต่สงสัยเรื่องเครื่องบินนะเพื่อนเอามาจากไหน
เครื่องบินอย่างนั้นเหรอ
ใช่อยากได้เครื่องบินมาขับมากกว่า
จริงด้วยแฮะพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะขึ้นไปด้านบนอาจจะเจอรถแล้วก็เครื่องบินอย่างเยอะแหละ
ถ้าอย่างนั้นรีบวิ่งกันเถอะทุกคน
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นานมากแล้วนะเนี่ยกว่าจะวิ่งขึ้นมาถึงอ่ะ
<laughs> ใช่นานมากจริงๆด้วย
ภูเขาไฟนี่กี่กิโลอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเป็นของจริงอะนะ
ถ้าเป็นของจริงก็น่าจะหลายกิโลอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนั่นไงเรามาถึงเส้นชัยแล้ว
จริงด้วยมาถึงเส้นชัยด้านล่างมีอะไรอยู่ไม่รู้พี่ฝน
มีของรางวัลอย่างนั้นเหรอ
ลองลงไปดูกันดีกว่า
ใช่เราจะต้องรีบลงไป แล้วพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วเนี่ย
เราลงมาถึงตั้งนานแล้ว
ลงมาถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
ใช่กำลังสำรวจของรางวัลอยู่
นี่ไงจริงด้วยเขามีของรางวัลให้เราฟรีอย่างเยอะเลย รีบรับของรางวัลเร็วเข้า
นั่นสปริงวิ่งเร็วอ่ะ
สปริงวิ่งเร็วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ลองวิ่งดูดิ
จริงด้วยแฮะสปริงวิ่งเร็วของจริงอ่ะ
ฝั่งนี้มี speed ให้ด้วยพี่ฝน
มี speed อย่างนั้นเหรอ
จริงด้วยมี speed บวกต้องห้าสิบแน่
speed หมายความว่าไงอ่ะ
ก็วิ่งเร็วไง
วิ่งเร็วเหรอ
วิ่งเร็วกว่าสปริงอีก
วิ่งเร็วกว่าสปริงอีกเหรอ
พี่ฝนลองไปเก็บดูดิ
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มี radio block ด้วย
ทางนี้ทางนี้เร็วเข้า
แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรอะพวกเรา
ไหนอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนมีอุกกาบาตด้วย
ฉันก็ได้มาหนึ่งอันน่ะ
น่าจะเป็นฝนดาวตกหรือเปล่า
แล้วก็เราจะต้องวางลงตรงนี้ด้วยนะ
หรือว่าเราอาจจะต้องวางบล็อก ที เอ็น ที ลงตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
แย่แล้วเขานับถอยหลัง
นับเวลาถอยหลังเหรอ
หนึ่งนาทีหนีเร็วทุกคน
วิ่งหนีเร็วเข้า
พี่ฝนหนีเร็วหนีเร็วเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เจอคุณแบทแมนด้วยแฮะ
มีแบทแมนอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนคุณแบทแมนเขาวิ่งเร็วชะมัดเลยอ๋อนี่ไงเข้าใจแล้วมี speed การวิ่งเร็วอยู่ตรงนี้นะ
speed ห้าสิบอย่างเร็วเลยอะ
นี่ไงวิ่งเร็วของจริงเลยตอนนี้เราก็รอเวลานับถอยหลัง
นี่ถ้ามี speed ห้าสิบตั้งแต่แรกป่านนี้ชนะแล้ว
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เพื่อนได้รับของรางวัลข้างล่างนี้เลยอ่ะ
เพื่อนเขาลงไปข้างล่างได้ยังไงอ่ะ
ใช่หรือว่า เราอาจจะสามารถรับของรางวัลได้จากที่นี่หรือเปล่านั่นไงเพื่อนมีรถอ่ะ
งั้นบล็อก ที เอ็น ที นี่เอาไว้เปิดทางสินะ
สงสัยน่าจะใช่นับถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้ว
รถนี่นะพี่ฝน
ใช่จริงด้วยของรางวัลกลายเป็นรถอ่ะ
ของพี่เอกได้รถสีเขียวมา
รถสีเขียวเหรอ
ทำไมของฉันเป็นสีอื่นนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะงั้นพี่ฝนรับรถบ้างก็แล้วกันนี่ไงมาแล้วรถคันสีชมพู
รอด้วยพี่ฝน
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
กำลังขับขึ้นไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าปล่องภูเขาไฟ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงโอ้โหรถคันสีเขียวอย่างเท่เลยแฮะ
รอฉันด้วย
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วนี่ไง
จริงด้วยรถของพวกเราไม่เหมือนกันเลย
รู้สึกว่าเวลาเราออกจากรถแล้วรถจะเปลี่ยนสีด้วยนะ
เปลี่ยนสีได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่ว่าฉันอยากได้สีเหลืองมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแย่แล้วฉันบังคับรถไม่ได้นะพวกเรา
รถนี่กระโดดไปตามแรงเลยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนไปไหนแล้ว
พี่เอกตีลังกาอยู่
พี่ฝนก็ตีลังกาเหมือนกันดีนะอยู่ในเกม เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้ว
พี่เอกอยู่ข้างพี่ฝนส่วนปุ๊กปิ๊กอยู่ข้างหลังไปแล้วอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ฉันไม่ได้ตีลังกาเลยมาทีหลังเพื่อนเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะเราสามารถบังคับรถได้หรือเปล่าเนี่ย
เราก็บังคับรถได้พี่ฝนลองกระโดดดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงรถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ด้วยแฮะ
หลบหน่อย
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
นำไปแล้วตอนนี้ฉันขึ้นที่หนึ่ง
ขึ้นที่หนึ่งเหรอ
พี่เอกกำลังตามไปเป็นที่สอง
พี่ฝนกำลังตามไปเหมือนกันอยากจะบอกว่ารถคันนี้บังคับอย่างยากเลยแล้วก็รวดเร็วมากเลยนะเนี่ย
ถนนขรุขระมากเลยอ่ะ
จริงด้วยเหมือนที่นายบอกเลยถนนขรุขระมากจอดเรียบร้อยผ่าน
ระวัง ทุกคนอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ดูท่าทางแล้วถ้าเรามีรถคันนี้วิ่งขึ้นไปบนภูเขาไฟเราน่าจะถึงรวดเร็วมากเลยนะ
จริงหรือเปล่าที่ว่าใช้รถคันนี้แล้วจะวิ่งขึ้นไปถึงเลยอ่ะ
จริงน่าจะต้องเป็นแบบนั้นไม่งั้นเราก็ลองขับขึ้นไปบนภูเขาไฟกันเลย
ถ้าอย่างนั้นรีบขับขึ้นไปกันเลยดีกว่าทุกคน
ใช่นับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสามไปเลย
ปุ๊กปิ๊กพี่ฝนนับแค่สองเองไปแล้วนะ
<laughs> นี่ไงโอ้โหถนนขรุขระมากเลยขับยากมากเลยนะเนี่ย
แย่แล้วฉันออกไปนอกทาง
ออกไปนอกทางได้ไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ดีๆก็ออกไปทางซ้ายแล้วก็ออกไปทางขวา
นี่ไงเลี้ยวลำบากเพราะว่าเส้นทางที่นี่ขรุขระตั้งหากล่ะ
แย่แล้วพี่เอกหายไปแล้ว
พี่เอกอยู่ฝั่งนู่นน่ะ
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ตอนนี้พี่ฝนกำลังขับรถนำทางทุกคนไปทางนี้ทางนี้เราจะขับรถขึ้นไปบนภูเขาไฟกันดีกว่า
ทุกคนตามฉันมาเลยตอนนี้ฉันขับไปไกลแล้ว
อยู่ไหนน่ะ
นั่นไงปุ๊กปิ๊กกระโดดออกมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้โห ขับรถกระโดดได้ด้วยแฮะสมกับที่นายเป็นแมวเหมียวเลยนะ
ฉันเป็นแมวแล้วขับรถกระโดดได้เนี่ยนะ
ใช่ถนนขรุขระมาก
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับรถคันนี้เลย
ใช่รถคันนี้ขับยากแต่แบบว่าเขาก็ขับไปได้บนเส้นทางขรุขระนะนะ
รอด้วยทุกคนรู้สึกว่ารถจะช่วยพยุงตัวของพวกเราไว้ด้วยนะเนี่ย
ใช่พี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้าน่าจะเป็นเพื่อนนะ
ไหนเพื่อนเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนเราแน่นอนเลย
แวะรับไม่ได้อะมีที่นั่งเดียว
ใช่เพราะฉะนั้นเพื่อนจะต้องวิ่งขึ้นไปบนภูเขาไฟแห่งนี้แล้วก็ไปรับของรางวัล
แล้วทุกคนก็จะมีรถขับคนละหนึ่งคัน
ใช่ถูกต้องนี่แสดงว่าพวกเรามีความพยายามใช่หรือเปล่า
ที่ทำมาทั้งหมดนี่คือเพื่อความพยายามใช่ไหม
<laughs> เพื่อความสำเร็จต่างหากนี่ไง ได้รับรางวัลมาแล้ว
งั้นฉันเข้าเส้นชัยรอบสองเลยละกันนะทุกคนนะ
ใช่ตอนนี้พวกเรากำลังจะถึงเส้นชัยกันแล้วล่ะ
ขับไม่ไปอ่ะพอขึ้นมาถึงลาวาแล้วรถปัดไปปัดมาเลยเนี่ยพี่ฝน
รถคันนี้เราสามารถเบรกได้หรือเปล่า
เบรกได้อยู่นะแต่ว่าพอกดเบรกแล้วรู้สึกว่ารถจะหยุดค้างไปเลย
หยุดค้างไปเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรขับขึ้นไปอย่างเดียวดิ อย่างสูง
แล้วพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะที่สาม
อ๋ออยู่ที่สามใช่เปล่าพี่เอกพี่เอกกำลังตามปุ๊กปิ๊กอยู่
ใช่ ปุ๊กปิ๊กได้ที่หนึ่งเหรอ
แย่แล้วพี่เอกขึ้นนำไปแล้ว
ไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวก่อนตอนนี้ฉันกำลังจะขึ้นนำต่างหาก
ตัดกันไปตัดกันมาแบบนี้พี่เอกไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหตรงนี้ดูท่าทางน่าจะขับไปลำบากน่าดู
ใช่แล้วตรงนั้นน่ะทำให้เราปัดไปอีกทางนึงเฉยเลย
นี่ไงมาถึงเส้นชัยแล้ว
มาถึงแล้วเหมือนกัน
ดูเหมือนว่าคราวนี้ พี่ฝนจะเป็นฝ่ายชนะ
แต่ว่าพี่เอกขอเข้าเส้นชัยก่อน
<laughs> จริงด้วยพี่เอกเป็นฝ่ายชนะปุ๊กปิ๊กนายไปไหนแล้วเมื่อกี้นำมาอยู่ดีๆ
ฉันก็มาพร้อมกันนั่นแหละ
นี่ไงฉันมาถึงเส้นชัยแล้วสำเร็จ
ว่าแต่ว่ารับรถอีกไม่ได้แล้วเหรอ
ดูท่าทางน่าจะรับรถไม่ได้แล้วแต่เขาบอกว่าถ้าเรา rebirth เราจะสามารถบินขึ้นมาได้เลยนะ
จริงหรือเปล่างั้นเพก rebirth เลยนะ
rebirth เลยเหรอ
ใช่แล้ว
rebirth เลยก็แล้วกันนี่เลยไปแล้ว พี่เอกไปแล้วจริงๆปุ๊กปิ๊ก
แล้วจะทำไงกันต่อดีอ่ะ
เราก็จะต้องไปเหมือนกันไง
งั้นก็ rebirth เลยแล้วกัน
ดูเหมือนกับว่าเราจะบินไม่ได้นะ
ทำไมบินไม่ได้ rebirth มาแล้วเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่แบบว่านี่เลยรถของพี่ฝนเป็นรถคันสีแดงมาใหม่
ในที่สุดฉันก็ได้รถคันสีเหลืองแล้ว
ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย